โอเค นะฟังดีนะ แดงเหลืองบอล มึงทำเองดิ แดงบอลเหลืองเนี่ยพี่
ออกแบบไปดิ
บอลเหลืองแดง ไอ้บาสมึงจะใช้วิธีนี้อีกนะ แต้มเลยนะ มามึงโยนเพื่อนแม่ เพื่อนตัวเอง แล้วก็มาเข้าบอลพร้อม แดงบอลเหลือง นี่ใสๆครอบครองบอล
พร้อมนะ
แล้วมึงจะไม่มองเขา ทำของเราเลย
เหลืองมันแดง
เนี่ยเห็นไหมไอ้ตอนไม่มั่นใจมึงไปมองมึงก็ไม่แอบมองดูมันอยู่มึงก็ไม่เจ็บสักที เฮ้ยฟังแล้วเราก็มาทำเลยมั่นใจตัวเอง เหลืองแดงบอล
ไม่ขยับใช่ไหมให้มันแตกเฉยแล้วก็วิ่งกลับไป ไอ้นนท์จะมาขยับเฉยเลย
ถูกต้องอย่างนี้เนี่ยไอ้ซ้อมเข้าก่อน
พร้อม
แต่มันไม่ได้เพราะว่าบอล
พร้อม
อย่างนี้เราได้เฮ้ยแข่งได้ไหม เอาใจไหมนะ มันจะมีสี่
แดงเหลืองบอล
คนเอาแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ย จะแบ่งคนละแต้ม ถ้าเกิดว่าไอ้จ๊อบถึงบอลก่อนแต่ฟาวล์ แต้มเลย โอเคไหม ได้0แต้มแต้มเลย เดี๋ยวเนี่ยคนละรอบไง4 ครั้งเลย ชนะได้3 แต้มแต่ละคนชนะได้3 แต้ม พร้อม ช่วยช่วย ฟาวคือ0 แต้มเลยนะ ถึงแม้จะเข้าก่อนก็ช่าง บอลเหลืองแดง ห้ามช่วย เพื่อนช่วยเนี่ยฟาว โอเค หยุดที่เขาบอกว่า บอลเหลืองแดง แดงเหลือง3 แต้มนะ 3-0 แล้วแต่เพื่อนห้ามช่วย พร้อม
วิ่งอ้อม
แดงเหลืองบอล
ไปต่อ บอล บอล
โอเค แต้มเท่ากัน
แดงแดงที่3
พร้อม พร้อม
ข้างนอกไปเอาบอลทีนี้เห็นไหม
เหลืองบอลแดง
สมมติถ้า ไอ้เรื่องมาใหม่
ตะโกนบอกกันได้
ถ้าบอกว่า แดงบอลเหลือง นะ
เนี่ยเหลืองบอลแดง
บอลนี่มันไม่ขยับแดง เอามือแตะเฉยมือแตะเฉยมือแตะเฉย
ครับ
แล้วก็มา นี่เหลือง เหลืองไว้สุดท้าย
เหลืองแดงบอล
มีใครกล้าทำไหมล่ะหยิบอะไรก่อน
โอเค
พร้อมพร้อม
โอ้ย
พร้อมพร้อมพร้อม
เท่าไหร่
พร้อม
93เฮ้ยต้องเร็ว
แดงบอลเหลือง
บอลแดงเหลือง
ก่อนก่อน
โอเค ได้ ฟาวทีม กำกึ่งนี่เนี่ยไอ้พัด
เอาตามไม่เหมือนกันทำไม่เหมือนกัน
เฮ้ย เท่าไหร่96 96
เอาทำไม่เหมือนกันเอามา
ไป 93 ไง96
พร้อม
ไป
พร้อม พร้อม
96
เหลืองมาแดง เร็วเร็ว เร็วบอล เร็ว
ไปถึง21แต้มก่อนชนะ เฮ้ย ไปถึง24แต้มก่อนชนะ เห็นไหม24แต้มตอนนี้9-6
พร้อม
เหลืองบอลแดง
เหลืองบอลแดง
แค่เหมือนกันทำไม่เร็วดิไอ้
อ้าวเทียนนี่มาเลย พร้อมนน
2-6
บอลเหลืองแดง โอ้ยเข้ากรอบหน่อย
เหลืองแดงบอล บอลดิเหลืองแดงบอล โอ้ย อ้าวทีนี้ ฟัง เราจะไม่ขยับแล้ว เราจะแตะ สมมติเขาบอกว่า บอล แดงเหลืองใช่ไหมเองก็แตะบอลก่อน อ้อม แดงแตะแล้วก็อ้อม แล้วก็อ้อม แล้วก็มาเอาบอล ใช่ไหม โค้ชบอก ตามลำดับเลยสมมติว่าบอลแดงเหลืองเองก็แตะบอลก่อนอ้อม แดงก็แตะแดงอันที่สอง เหลืองก็แตะ ตอนนี้สกอร์15-6 24อ่ะเห็นไหม ไม่ต้องงานเลย ไปเร็ว เอานะ เหลืองแดงบอล ดูดิ โอเค ได้คุณได้ คุณมันครอบครอง
แดงเหลืองบอล
5-9 5-9พร้อม แดงเหลืองบอล
บอลบอลบอล บอลบอลพี่บอล
เหลือง ใจให้โดนนะ บอล จิ้มบอลออก
บอลใช้เท้า บอลใช้เท้าในการเคลื่อนที่
ไประวังเหลี่ยมปึ๊บ ได้ตั้งน้ำมันก่อนแค่นั้นแหละ5เป็น16
เพิ่มไปด้วย
18
ถ้าตัวไหนเคลื่อนที่แล้ว marker ตัวไหนเคลื่อนที่แล้วให้หงาย
5ต่อ18-9
ให้มันหงาย เราจะได้รู้ ตอนนี้มันคว่ำนะ
วัดความเร็วอย่างเดียวไม่ต้องมองเขา
พอเปลี่ยนจุดแล้วให้มันหงาย
ฟังเขาก็แตะ
เห็นไหม
อ้อมเลย
ก็หงาย
ฟังนะ
ต้องหงายถึงแม้จะ
บอลเหลืองแดง
แต่บอลใช้เท้าเห็นไหม บอลใช้เท้าในการแตะ ถ้าอยู่กับที่ก็ใช้เท้าแตะ marker ใช้มือ
บอลก่อนโอเคยังไงต้อม
Marker
9 11 12 12-18
พร้อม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 
12-18พร้อม เหลืองแดงบอล
บอลเหลืองแดง ใช้เท้าดิ
เอ้ยเข้าโค้ง โอเคโอเค
แล้วไม่หงายอ่ะ
พร้อม
บอลแดงเหลือง บอลแดงเหลือง
บอลแดงเหลือง
บอล
เฮ้ย
ครับบอลเหลืองแดง
24ครบแล้ว
บอลเหลืองแดง
ช่วงนี้
เร็วเร็ว speed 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 ใช่แล้ว
เป็นเหลืองเหลืองบอลแดง
ครับ บอลแดงเหลือง บอลแดงเหลือง บอลแดงเหลือง
เคลื่อนที่นะ
บอลแดงเหลืองไปหยิบแดง
ทีนี้จะเปลี่ยนนะ ฟางนะ24แต้มเหมือนเดิม กลับมาแบบแรกไง
เอาแดงไว้แล้วก็วนแล้วก็
แดงบน
แบบแรกนะ
ตรงกลาง
24แต้มเหมือนเดิม พร้อม
บอล แดงเหลือง
แดง
แดงเหลือง
แหมกินก็ได้เลยมาดิไอ้จ๊อบสลับเลยนี่เจอไอ้บานเลยเจอไหม
มาดิใช่แบบใครกินเหรอ
สลับกันหน้าแดงกัน
เอาเลยคนต่อไปครับเลยบอลเหลืองแดงมันไม่เข้ากันบอลเหลืองแดง
แรก
เหลืองมาไว้แดง
แรกนะ แรกนะ คู่นี้แบบแรก
ไว้ตรงนี้
พร้อม
แดงไว้นี่ speed
บอลเหลืองแดง
อึ๊บ
ไม่ต้องจับนะคู่นี้แบบสองนะ
สองแตะ
แดงบอลเหลือง
แตะบอล แดงแดง เอาเรื่องไหน
ตัวดีมีชัยบอกไว้เลย
ไม่หงายทั้งสองอันพร้อมกันเลยมา
เนี่ย3-3แรก แดงบอลเหลือง
แดง
แต่งหน่อยแต่งหน่อย
ดูต้องการอะไรดูต้องการอะไร
3
อะไรอ่ะ
ไปไปชี้มา
ใครชนะวะ
แบบแรกนะ แบบแรกนะ
หน่อยลูก
เหลืองบอลแดง เหลืองบอลแดง
บอลอันที่สอง บอลอันที่สองเหลืองบอลแดงผิดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่คุณแต้ม
เอาไอ้นิวต้องมาวนดิ
มาที่
ไอ้ตัวนั้นไม่ต้องเก็บไว้ก่อน
ว้าว
ธรรมะตัวนั้นเก็บเลย
เรียบร้อยสมาธิไม่มีบาส นี่รออีกรออีก
แดงเหลืองบอลไม่ใช่
6 เท่า6 เท่า เฮ้ยแบบสอง แบบสองแต่เฉย
บอลเหลืองแดงนะ
แดงเหลืองบอล สูสีเอาเร็วสูสีเอาเร็วสูสี แค่นิดนึงแค่นิดนึง ไป